อ่า ตัดแต่งกิ่งมะม่วงให้ชมสักคลิปหนึ่ง <laughs> เนาะ โอเคนะคะ เราจะไปที่มุมที่ดูกิ่งที่เราตัดลงแล้วบางส่วน เราจะไปอยู่ที่มุมนู้นนะคะ มุมสวนของเราหน้าบ้านของเรา ที่พักผ่อนค่ะ ที่ดื่มน้ำตอนเช้านะคะ ที่ดื่มน้ำช่วงเช้าๆทุกวัน อ่า เช้าขึ้นมาคนสูงวัยก็ต้องได้ดื่มน้ำนะคะ ได้ดื่มน้ำแล้วก็ได้เคลื่อนไหว เคลื่อนไหวอิริยาบถเนาะ ก็แล้วแต่คนนะคะ ส่วนยายก็จะทำตาม หนึ่ง ตื่นเช้าขึ้นมาดื่มน้ำไปหนึ่งแก้ว อืม ถ้าไม่พอก็สองแก้วเนาะ แล้วก็ไปล้างหน้าล้างตานิดนึงเนาะ ทำให้ตัวเองได้สดชื่น เสร็จแล้วก็ไปเคลื่อนไหวออกกำลังกายตามที่เราออกได้นะคะ คุณยายจะ เอ่อ ออกกำลังกายด้วยวิธีแอโรบิกค่ะ แอโรบิกก็มีท่าที่เป็นท่าของตัวเองนะคะ ท่าที่เคลื่อนไหวให้มือ ให้ขา ให้หัว ให้ไหล่ ให้ เอ่อ ทุกส่วนของร่างกายได้เคลื่อนไหวไปด้วยกัน มันมีท่าอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าออกกำลังกายมาก่อนหน้านี้แล้วเป็นสิบปีเนาะ เอ่อ ตั้งแต่ตัวเองเกษียณมาได้สิบปีแล้วประมาณ อืม ประมาณกี่ปีแล้วค่ะ เกษียณห้าเก้า ก็ได้ อืม ปีนี้เป็นปีที่สิบเนาะ ค่ะ ก็ทำให้เราไม่ต้องมีเพลงก็ได้ค่ะ แต่บางคนก็อาจเปิดเพลงด้วยก็ได้เนาะ แล้วก็ออกกำลังกายไปตามจังหวะตามท่าของเรานั่นแหละ ประมาณ สามสิบ นาทีขึ้นไปเนาะ อันนี้เมื่อ เมื่อมีการเคลื่อนไหวเสร็จแล้ว มันก็จะทำให้ส่วนต่างๆของร่างกายเรานี่มัน มัน มันเคลื่อนไหวไปด้วยค่ะ ลำไส้อยู่ข้างในก็จะมีการเคลื่อนไหวด้วยเนาะ ก็เราก็อยากจะเข้าห้องน้ำ หลังจากเข้าห้องน้ำเราก็อาบน้ำไปเลยนะคะ อาบน้ำช่วงเช้านะคะ ถ้าเป็นในช่วงฤดูร้อนคุณยายก็มักจะใช้น้ำเย็น เพื่อบ้านเฮาเอิ้นว่าจาดนะแหม จาดให้หมู่เฮาได้ซื่นน่ะแหม นั่นแหละ ยายก็จะทำให้ตัวเองได้มีความสดชื่นในช่วงเช้าด้วยการอาบน้ำเย็นนะ อาบน้ำเย็น อ่า แต่วันไหนถ้าเป็นอากาศเย็นก็ไม่ได้ ไม่ได้อาบน้ำเย็นนะคะ เราต้องดูที่ อ่า ดูที่บรรยากาศของแต่ละวันด้วย อืม แล้วก็ เอ่อ แต่งองค์ทรงเครื่องเนาะ แต่งองค์ทรงเครื่องไปทำงานที่เป็นงานที่เราพอทำได้ ในทุกๆวันก็กวาดบ้าน ทำงานบ้านนะคะ ส่วนใหญ่เนาะ ทำงานบ้าน เมื่อกิจกรรมของเราในช่วงเช้าดำเนินการมาแบบนี้ก็จะทำให้เรามีความพร้อมนะคะ ที่จะสู้ทุกวัน ที่จะทำทุกวัน เป็นวันที่ เอ่อ ก็เรียกว่ามีค่าต่อเราอะ ประการด่านแรกก็สร้างค่าให้ตัวเองเนาะ สร้างค่าให้ตัวเองด้วยการทำ สุขภาพของตัวเองให้มีความสดชื่น สร้างพลังบวกให้ตัวเอง มาเดินเล่นเอาแสงตะเวนค่ะ เนาะ แล้วก็เดินรอบบ้าน บรรยากาศรอบบ้าน ก็สร้างบรรยากาศรอบบ้านให้ตัวเองเอาไว้ค่ะ เพื่อที่จะให้ อ่า บรรยากาศรอบบ้านของเราเนี่ยเป็นบรรยากาศที่เสริม เสริมให้ตัวเราได้มีความสุขเพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนใหญ่คุณยายก็ชอบที่จะปลูก จะปลูกต้นไม้เนาะ ปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้ ทั้งไม้กินไม้ประดับนะคะ เสริมๆกันไป ก็ทำให้พวกเรานี่ได้มี เอ่อ การสร้างสุขให้ตัวเอง ไม่มีใครทำความสุขให้ตัวเองได้มากเท่าตัวเองทำนะคะ ในวันนี้ ในวันนี้ <laughs> เป็นวันที่ยายสาวออกมาพบปะกับเพื่อน ในวันแรกหลังจากที่ห่างหายไป ก็เลยเล่ายาวสักหน่อยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณ เดี๋ยวให้มาดูหน้ากันหน่อย ก็ขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะ ทุกทุกท่าน ทุกๆบ้านค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมยามกันในช่วงเช้าเนาะ บรรยากาศแบบนี้นะคะ อ่า บรรยากาศที่ทุกๆท่านมาเยี่ยมมายามนี้ คุณยายจะจดจำนะคะ จะจำบรรยากาศดีๆ เอาไว้ให้ตัวเองค่ะ แล้วก็ <coughs> จะไม่ลืมนะคะ ในงานของเราก็คืองานที่ อืม พวกเราออกมาทำนี่จะไม่ลืม อ่า ก็จะเที่ยวไลฟ์เที่ยวขือกัน ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนในช่วงนี้ <coughs> เห็นไหมเสียงมา ขอขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก